เสร็จแล้วครับผม เมื่อวานนี้ คนเยอะมากเลยต้องมาตอนเช้าแบบนี้นะครับผม โอ้โห ทำธุรกรรมเดี๋ยวนี้ก็ลำบากนะ แม่ ชีวิต อะไรอะไรมันก็ลำบากเหลือเกินโควิด แต่รัฐบาลนี่สบายเหลือเกินนะ แม่ง ผมปิดมาวันหนึ่งนี้ผมมีความรู้สึกเลยว่าคนที่ลำบากเนี่ย ลำบากมากกว่าผมเนี่ยมีเยอะ แต่พวกมึงนี่มีแดกไอ้รัฐบาลเฮงซวย บ่นแต่เช้าเลย
A few moments later.
กลับมาที่คอนโดแล้วครับผม คือ วันนี้ ผมจะ ไปที่ออฟฟิศไปเอาไอ้กล่องแบบนี้มาอีกเพราะว่า มันมีหุ่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าลกมากนะฮะคือมันจะมีหุ่นพวก Perfect Grade พวก HG เนี่ย ประมาณ 5-6 ตัวเนี่ยเยอะมากตรงนี้ผมจะเคลียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เอากล่องพวกนี้ใส่แล้วก็เอาไอ้พวกหุ่นเนี่ยใส่กล่องอันนี้มีกล่องที่ออฟฟิศนะฮะไอ้ส่วนตรงกล่อง HG เนี่ย 4 50 70 กล่องเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะ เคลียร์ได้เพราะว่าอะไรเดี๋ยว ช่วงนี้พวก work from home นะ ก็ มันจะมีพวกผมจะเคลียร์ให้มันเดินสบายแล้วเดี๋ยวพวกไนติงเกลเนี่ยจะอีก2วันเนี่ยปลืนนี้ก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเอามารีวิวแล้วเดี๋ยวไอ้มังกรไอ้พวกใหญ่ๆคือตอนนี้เคลียร์ห้อง แยกออกเลยว่าอะไรที่ยังไม่ได้ประกอบอะไรที่ประกอบแล้วจะได้เวลาหาจะได้หาง่ายๆนะโหย แล้วตู้ปลาก็มีเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ยังมันซ่อนอยู่ตามตำแหน่งพวกเนี้ยเนี่ยฟอร์มาเนียคือฝุ่นเกาะเลยเดี๋ยวจะไล่ดูเนี่ยไนติงเกลเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ยังไม่ได้เก็บเพราะว่าไนติงเกลเนี่ยจะเอามาเปรียบเทียบกับตัว ออกใหม่ที่เป็น HG 1:144 แต่คือว่ากล่อง 1:144 กับ 1:100 เนี่ยกล่องเท่ากันเลยยังไม่แน่ใจว่าไอ้ไนติงเกลที่ออกใหม่ที่จะมาวันศุกร์เนี้ย ทำไมกล่องมันใหญ่เท่ากับตัว 1:100 เลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงวันนี้เดี๋ยวไปที่ออฟฟิศแล้วก็ไปเอาของมาจัดห้อง อันรกๆของผมเนี่ยให้เป็นระเบียบมากขึ้นอีกรอบหนึ่งนะค่อยว่ากันโอเคขออนุญาตกินข้าวแล้วไปนี่แล้วก็เมื่อเช้าไปแบงค์มาเดี๋ยวต้องไปแบงค์อีกรอบหนึ่งช่วงบ่ายนะครับผม Vlog Daily วันนี้ก็ เนี่ยยานเนี่ยเดี๋ยวจะลื้อยานไดโดเบียมอันเนี้ยยานมีเพียบเลยแล้วก็หัวพวกหัวยูนิคอร์นหัวชินันจูเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูจะคิดว่าเอามาตั้งโชว์เป็นจุดเป็นโคมไฟนะ ไปลื้อคือตอนเนี้ย ว่างแล้วเดี๋ยวจะลื้อของแบบ เอามาให้ดูเลยแบบมีอะไรบ้างนะอ่ะโอเควันนี้ขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตปลอดภัยในวันนี้อีกวันหนึ่งครับผมเดี๋ยวเจอกัน เอากลับบ้านเหรอ
เปล่าพอดีฝ้ามันถล่มก็เลยรื้อลงมาจากข้างบน
ไหนขอชมหน่อยนะ โอ้โห นี่ โอ้โห อันนี้ Perfect Grade MS อันนี้เป็นสี เงา เฮ้ย Perfect Grade rx78 สีทอง อันนี้อะไรอ่ะ Oswald Gundam โอ้โห มีเยอะเว้ยมีเยอะเว้ย นี่อะไร นี่ rx78 Gundam โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ เงาเงาสีดำเนี่ย ดำอันนี้อะไรอ่ะ เดียวไทยคัลเลอร์ โอ้โหเพียบเลย เฮ้ย เพียบเลยนี่ เยอะมาก อันนี้ของพี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะ รู้จักกันมานี่เพียบเลย นี่ อันนี้นี่มีซาซาบินี่ โอ้โหอันนี้กูเหมือนกันนะกูอันนี้คนนี้ก็หนักนะ บอกได้เลยว่าไอ้ Converse ของพี่เขาเนี่ยมีหลายตู้เลยที่บ้านน่ะ เยอะเลยนะของแรเยอะเหมือนกันนะคนนี้นี่ โอ้โหเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะ นี่ไอกองนี้ก็หลายตังค์แล้วนะเนี่ย Perfect Grade ทั้งนั้นเลยอันนี้ ซาซาบินะ นี่กล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพียบเลยโอ้โห บอกได้เลยว่า จ้าบมีเยอะมากนะอันนี้พี่เดนะร้านก๋วยเตี๋ยวนะแกบอกว่า สะสมมานานแล้วนะ โอเคเดี๋ยวว่างๆมาคุยกับแกดีกว่านะร้านเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว นี่ซื้อเป็นลูกค้าแกมานานนะแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแก สะสมกันดั้มนะโหเพียบเลย โอเค ซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หรือร้านข้าวที่ผมซื้อประจำเนี่ยพี่เดนะเขาเป็นเจ้าของร้านนะคือเขาเก็บกันดั้มมาเยอะยังไม่เคยบอกทุกคนนะโอ้โหบอกได้เลยว่า เยอะเหลือเกินนะฮะ มีแบบเก่าๆเพียบเลยนะโอ้โห บอกได้เลยว่าจ้าไปเลยทีเดียวแกเล่น Converse จริงๆแล้วแกเล่น Converse เยอะมากนะและที่สำคัญคือเขาชวนผมเล่น Converse ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ชอบอะไรที่มันตัวเล็กๆแต่ถามว่าตัวใหญ่ๆหรือว่า1:100 Perfect Grade อะไรเนี่ยแกมีเยอะมากนะว่างๆนะหลังจากโควิดเดี๋ยวจะมา ดูดิว่ามาคุยกับแกดิว่าเป็นยังไงก็คือว่าช่วงนี้แกขายของด้วยก็ยุ่งนะเมื่อกี้แอบไปถ่ายนิดหนึ่งเมื่อกี้เขาลื้อของออกมาจากหลังร้านนะไอ้ที่เก็บของที่บ้านแกมีเยอะมากนะแล้วก็ตู้เก็บนะเห็นไหมแกขายร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะยังเอากันดั้มมาโชว์เหมือนผมแหละนะฮะก็ทำงานไปด้วยดูไปด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เมื่อกี้เป็นไงเยอะไหม Perfect Grade ล้วนๆแล้วมีซาซาบิด้วยมีอะไรด้วยนะก็ประมาณนี้แหละคนชอบมันก็ต้องมีไว้ที่ทำงานบ้างเหมือนกันใช่ไหม <laughs> นั่นแหละเลยเห็นเลยเอามาให้ทุกคนได้ดูนะแล้วปกติแล้วไม่ค่อยได้เห็นเพราะแกเก็บไว้ข้างหลังนะเมื่อกี้นี้เอามาให้ดูน้ำจิ้มจิ๊บจิ๊บ นะฮะโอเคขออนุญาตขับรถไปออฟฟิศไปร้านนิดนึงครับผมมีลูกค้ามาเอาของนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันขออนุญาตหาเงินหาทองแป๊บหนึ่งนะฮะก็ช่วงอย่างเงี้ยครับกักตัวมีลูกค้ามาก็แวะไปเอาแวะ ขายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ประคองกันไปนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะเดี๋ยวเจอกันบ่ายๆว่าเฮียจะมีอะไรเดี๋ยวไปขนไอ้กล่องกลับไป จัดระเบียบที่ห้องด้วยนะครับผมอ่ะเจอกัน มาถึงออฟฟิศแล้วนะครับผมก็ตอนแรกวันนี้กะจะมา เอาของกระจุกกระจิกเนี่ยขนของไม่ได้ขนของกลับบ้านนะมาเอากล่องเนี้ยไปจัดระเบียบห้องที่บ้านนะครับผมก็ที่คอนโดเพราะว่าจะได้ทำอะไรให้มัน สบายๆหนึ่งพวก Perfect Grade พวกอะไรที่บอกไปเมื่อเช้าเนี่ยแหละก็ กระจุกกระจิก HG ก็มีนะฮะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆนี่เดี๋ยวมีลูกค้า มาซื้อโดรนอีกก็สบายๆไปวันนี้นิดๆหน่อยๆกะมาเอาของแล้วมีลูกค้านัดเอาของก็ ทำมาหากินไปได้กำไรค่ากับข้าวนิดนึง 4-5 หมื่นเดี๋ยวค่อย ว่ากันนะฮะโอเคนะฮะ ของก็ยังมีอยู่เพียบเลยนะฮะก็โอ้ไฟเสียอีก เดี๋ยวขออนุญาตทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วเดี๋ยวบ่ายๆว่ากันถ้าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วล่ะนะฮะ ไปทุกคน ขอให้ปลอดภัยกันครับ เอาถุงซิปกลับบ้านด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปห่ออีกนะฮะโอเค ครบจบเดี๋ยวรอ ลูกค้ามาแล้วก็ แนะนำการใช้งานโดรนแล้วก็ ค่อยกลับบ้าน
A few moments later.
ระหว่างรอลูกค้า เรามาเจอกัปตันอเมริกาเอ้ยไม่ใช่ rx78 Origin นะนี่ จะเอากลับบ้าน นี่ครับ Origin นะถ้าใครชอบ Origin มันจะมีในนี้ มีบาซูก้าคือถ้าเน้นอาวุธเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบที่มันเป็นแบบ decal เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหล่อๆเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน 3.0 แต่ถามว่า อะไรหล่อกันเฮียว่ามันแล้วแต่เนี่ยอย่างที่บอกไปไอ้ตัวนี้มัน Origin มันมีอะไรมาให้ ค่อนข้าง เฮียชอบอะนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อ Origin ไปแล้วแล้วอยากให้มันมีอะไรมากขึ้นคุณก็ไปเอาพวก decal นะ แบบของขายเพิ่มเงี้ย decal น้ำ100 กว่าบาทนะมาใส่ Origin เฮียว่า Origin เนี่ยน่าจะหล่อมากนะนี่เป็นไง แนะนำนิดนึงแนะนำนิดนึงนะแต่นี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวจะเอากลับไปตัดเส้นนะ แล้วก็ รีวิวอีกทีหนึ่งนะแต่เฮียคิดว่าตัวนี้จ้าบว่ะ เดี๋ยวจะเอามาโชว์เอามาตั้งโชว์กันดีกว่าเอามาตั้งคู่กันนะเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน ประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบนะมีคนมาถามมาเยอะเลยนะ Origin หรืออะไรดีกว่ากันนะก็แล้วแต่ชอบเดี๋ยวเอาตั้งโชว์คู่กันดีกว่านะ เออว่ะไป โอเคเรียบร้อย นี่ได้แล้ว นะฮะ อันนี้น่าจะรู้สึกว่าเป็นการ์ตูนนะ ฮะเป็นการ์ตูน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะอันนี้คือน่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนกันดั้มฮาร์ทเวย์นะฮะเฮียสั่งไปเห็นมีคนสั่งเฮียก็เลยสั่งไปบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันดีกว่าวันนี้ไม่มีเวลาแกะมาแกะพรุ่งนี้แล้วกันนะ นี่ เอ๊ะ ตอนแรกนึกว่ามันใหญ่นะ แต่เป็นแค่นี้ แต่นี้เป็น4เล่มเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันดีเดี๋ยวเฮียจะให้ลิงก์สั่งไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ บ้านแล้วนี้อยู่ออฟฟิศลูกค้านั่งเรียนอยู่นะฮะ โอเค ไป
1 hour later.
ได้กินเหรอมาวิก แม่ จะกินข้าวเขาเหรอเขายังไม่ได้กินข้าวเลยมาวิกกินแล้วนะ ฮะ ขอกินข้าวก่อนนะ ทุกคน อะไรมาวิกหิวเหรอกินข้าวกลับมากินคงกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง วันนี้ไปขนไอ้ตู้ ไอ้กล่องนั้นมานะฮะแล้วก็พอดีว่ามีรถเคอรี่อะไรนะ Lazada หรือ Shopee เนี่ยมาส่งหนังสือการ์ตูนด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รื้อของแล้วเอาไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยใส่กล่องเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเฮีย ทำอะไรบ้างนะฮะวันนี้ เหมือนรู้สึกว่าจะวิงเวียนหัวนะเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะฮะกินข้าวเสร็จเรียบร้อยกินยาก็น่าจะพักผ่อนน่าจะเล่นกับมาวิกอีกสักนิดหน่อยแล้วก็ป้อนข้าวมาวิกนะวันนี้เป็นวันฟรีมาวิกนะก็คือว่าเขาจะได้กินอาหารที่แบบอร่อยอร่อยนิดนึงคือแบบตับย่างอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้คือจะกินอาหารที่สมบูรณ์ของเขาโดยที่แบบไม่มีแบบ รสชาตินะฮะเป็นอาหารออร์แกนิกของเขาอะแต่วันนี้จะได้กินตับนะฮะเดี๋ยวดูดิว่าจะอร่อยแค่ไหนวันนี้ Vlog Diary ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมขออนุญาตพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ มาดู Nightingale HG กันนะครับเพราะ เฮียต้องจัดก่อนอยู่ใครอยู่แล้วนะฮะโอเควันนี้ขอตัวก่อนนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ Vlog Diary พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ bye bye โชคดีปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับวันนี้ผู้ติดเชื้อ 13,000 กว่าคนปะโท ไอ้งามไส้อีกแล้วครับผมไปแล้วจ้ะขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโควิดนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ได้นะแต่ว่า เงินมีอยู่ก็ยังแบบนี้อยู่นะผมว่าทุกคน พิจารณาในแง่บรรยากาศของเด็กนะโอเคเดี๋ยวผมจะรีบอาบน้ำเดี๋ยวมันจะเข้าตาแล้ว อาบน้ำก่อนแล้วก็กินข้าวแล้วก็กินยานะเผื่อไว้เลยนะว่า จะ ป่วยเมื่อยหรือ อะไรประมาณนี้แล้วก็